สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับมื้อนี้แนวทางหวยฮานอยของช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าครับมื้อนี้วันที่ 17 พฤษภาคม 2564 เนาะครับ วันจันทร์ เมื่อวานนี่ก็ให้4กับ8ครับก็เข้าวิ่งรูดเจาะทั้ง2น้อยแล้วครับน้อยปกติก็เข้าวิ่งรูด เจาะ14ครับน้อย VIP ก็เข้าวิ่งรูดเจาะ08นะครับ ครับมาเบิ่งนี่แหละครับ ที่ให้ไว้เมื่อวานนี่โว้ยเข้าคักเข้าแน่ครับ เข้าตัว วิ่งรูดเจาะเลยครับแต่ว่าเข้าล่างทั้ง2ตัวเลยครับ ให้4กับ8นะครับก็เข้า14เข้า08ก็ตัวเจาะก็ ให้41กับ80ครับเข้า ตัวเจาะ ทั้ง2น้อยเลยครับ เมื่อนี้มาตามต่อครับวันที่17วันจันทร์พฤษภาคม2564นะครับ มื้อนี้ให้เด่น7ครับ มื้อนี้ให้เด่น7 7กับ6ครับ มาเบิ่ง ตัววิ่งรูดครับวิ่งรูดกับ7 6นี่แหละครับ วิ่งรูด7 6ครับ ฟันตัวเดียวครับฟันตัวเดียวฟันตัวเดียวคือ7ครับ ฟัน77นะครับ77ระวังเบิ้ลนะเด้อครับ6677ครับ ระวังเบิ้ล6677ครับมาเบิ่ง2ตัวเจาะครับบัดนี้72 73 74 76 63 64 69แล้วก็60ครับ ครับบัดนี้เบิ่ง3ตัวครับ3ตัว คัดมาแล้วครับ876 174 264 368แล้วก็670ครับ ครับหลังจากเมื่อวานนี่ก็ให้ เข้าคักเข้าแน่ครับเข้า2น้อยเลยครับเข้าตัววิ่งรูดเจาะทั้ง2น้อยเลยครับ ตัวเจาะก็ให้ กับเข้าครับ ผู้ใดเล่นก็คือสิปังๆเนาะครับ ก็บ่สามารถการันตีว่าสิเข้าทุกงวดนะครับแต่ว่าก็เข้ามาหลายแล้วครับ เข้าคักอีหลีครับเข้ามาต่อๆกัน ถ้าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนำ เพื่อวันที่18พฤษภาคมวันอังคารก็สิได้มาเว้า มาบอก หวยแม่นๆให้อีกครับ ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อครับให้ถูกรางวัลใหญ่ๆสวัสดีครับ